สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับจะพาทุกคนมาแกะกล่องที่ชาร์จขนาด หก ช่องของ BOSCH กันนะครับ รหัส GAL สิบแปด วี หก แปดศูนย์ ครับก่อนอื่นขออธิบายเรื่องแท่นชาร์จพ่วงนะครับหรือว่าที่ชาร์จที่สามารถชาร์จได้มากกว่า หนึ่ง ก้อนในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยตอนนี้นะครับมันมีระบบการชาร์จด้วยกันอยู่ สอง ระบบครับก็คือ หนึ่ง คือระบบ parallel charge นะครับคือชาร์จทุกๆก้อนพร้อมๆกันนะครับเช่นใส่ไป สี่ ก้อนใช่ไหมมันก็จะแบ่งกำลังที่มีชาร์จทุกๆก้อนพร้อมๆกันนะครับกับแบบที่สองนะครับก็คือแบบ sequence charge นะครับก็คือใช้กำลังที่มีนะครับโฟกัสไปที่แบตทีละ หนึ่ง ก้อนนะครับวนไปเรื่อยๆเช่นเจ้าตัว GAL สิบแปด วี หก แปดศูนย์ ตัวนี้นะครับเป็นระบบ sequence charge ซึ่งจะให้ประสิทธิภาพในการชาร์จเนี่ยที่ดีกว่า เปิดกล่องออกมาก็จะเจอคู่มือแล้วก็พวกอุปกรณ์เสริมมันจะเป็นขาที่กระกล่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเข้ามาดู เจอตัวเครื่อง นี่เลยขั้นตอนแรกพาไปติดตั้งตัวหูที่มันเอาไว้ยึดกล่องก่อนเลยนะครับอันนี้จะเป็นหูที่เขาให้มาเนาะแล้วก็มีน็อตมาให้ด้วยสี่ตัววิธียึดคือ นี่ครับ อยู่ข้างใต้นี้จะมีรูสี่รูหรือว่าสี่รูนี้ก็ได้นะครับวิธียึดคืออย่างนี้ เอาสัญลักษณ์ BOSCH ออกไว้นะครับ แล้วขันน็อตไปเลย วิธีใช้งานก็คือเราจะมาเกี่ยวกับกล่อง L-Box ได้อย่างนี้ครับ ปึ๊บนี้อ่าติดตั้งกับกล่อง L-Box ไว้อย่างนี้มันก็จะไม่ขยับไปไหน นะครับมันมีหูยึดไว้อย่างนี้เวลาปลดก็ยกขึ้นแล้วก็ ดึงออกนะเวลาใส่ก็เกี่ยวอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บนะครับมันไม่ถึงขนาดว่ายกได้นะแต่อย่างน้อยๆมันก็ ไม่ร่วงไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเออเวลาไปหน้าใช้งานเนี่ยดีมากนะ อย่างน้อยๆมันไม่วางกับพื้นไม่โดนความชื้นไม่โดนน้ำแน่ๆเลยครับวิธีการใช้งานเลยผมจะเสียบปลั๊กก่อนเลยหลักการไม่มีอะไรซับซ้อนครับใส่แบตก้อนไหนก้อนนั้นชาร์จก่อนแล้วมันก็จะชาร์จวนไปเรื่อยๆครับจะมีลูกศรบอกอยู่ตรงนี้ ชี้ไปเรื่อยๆมันจะวนลักษณะนี้ครับทวนเข็มนาฬิกาหลักการทำงานของมันคืออย่างนี้ครับมันจะชาร์จก้อนที่เสียบก่อน ปุ๊บมันจะชาร์จเลยทีนี้มันจะเช็คดูว่ามันมีกำลังไฟเนี่ยต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับสมมติผมใส่ไปสามก้อนเลย สมมติสามก้อนหมดหมดเลยนะมันจะชาร์จให้เต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วมันจะไปชาร์จก้อนถัดไปโอเคป่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ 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 สมมติเราใส่ไปแค่สามก้อนแล้วมันถึงจะกลับมาชาร์จตัวนี้ใหม่ให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคป่ะเหตุผลเพราะว่าการชาร์จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยครับมันใช้เวลาน้อยกว่าการชาร์จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกมันชาร์จง่ายกว่าเพื่อการใช้งานที่ต่อเนื่องเนี่ยเขาเลยจะชาร์จแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปชาร์จก้อนอื่นเพื่อให้มันทันการใช้งานไงไม่เสียเวลาแต่ถ้าไม่มีใครเอาไปใช้งานมันยังอยู่มันจะกลับมาชาร์จให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับ ตอนนี้ผมใส่ไปปุ๊บ ไอ้ก้อนล่าสุดที่ใส่ไปเนี่ยไฟมันน้อยที่สุดเลยทุกคน มันก็จะมา detect ชาร์จที่ตัวนี้ก่อนนะครับ คือตัวไหนน้อยมาชาร์จต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาชาร์จตัวนั้นก่อนเลย ทุกครั้งที่เสียบไปนะครับ ส่วนแต่ละช่องเนี่ยก็จะมีปุ่ม ปุ่ม priority แล้วกันเรียกว่าปุ่ม priority แล้วกัน คือเราอยากให้มันเราอยากให้มันไปโฟกัสที่ช่องไหนเราสามารถกดจากตรงนี้ได้ เช่นอันนี้มันต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงมันกำลังชาร์จอยู่ใช่ไหมแต่ผมอยากให้มันไปชาร์จก้อนเนี้ยที่มันมีเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่ครบร้อยผมกดตรงนี้ก็ได้ มันก็จะไปโฟกัสตามที่ผมบอกที่ผมสั่งมันนะครับ ให้ไปชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็จะกลับมาทำหน้าที่เดิมของมันก็คือชาร์จไอ้ตัวที่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคป่ะนะครับ สรุปง่ายๆคือมันเหมือนผู้จัดการแบตเตอรี่ให้เราอะทุกคน เราอยากให้มันชาร์จก้อนไหนเราสามารถสั่งมันได้นะครับ แต่พอเสร็จหน้าที่ที่เราสั่งมาแล้วเนี่ยมันจะไปไล่ชาร์จอันที่มันต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันไหนน้อยชาร์จอันนั้นก่อนนั่นแหละ แต่เมื่อกี้ผมไปกดตรงนี้ไง มันก็เลยไปชาร์จก้อนนี้นะครับ ที่ผมกลับมากดตรงนี้ มันก็จะมาโฟกัสที่ตัวนี้แหละ มันชาร์จได้ทีละก้อนนะ แบตแปดแอมป์เนี่ยคือชาร์จทีละก้อนนะครับ แต่มันจะชาร์จแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปก้อนถัดไปเลย จนทุกคนครบแล้วอ่ะ ไม่มีหน้าที่ให้ทำแล้ว ถึงจะมาไล่ชาร์จอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคป่ะ กับราคาค่าตัวของมันนะครับ ถ้าเป็นแท่นชาร์จตัว แปด แอมป์ที่เป็นเดี่ยวๆของ BOSCH นะก็ราคาประมาณสัก สองพันสี่ร้อย บาท สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย ประมาณนี้นะที่หาได้ถูกสุดนะครับ ตัวนี้ราคาที่หาได้ถูกสุดใน Shopee ก็อยู่ประมาณสัก สี่พันสี่ร้อย นะครับ มีความต่างกันอยู่ประมาณ สองพัน บาท เหมือนเราเพิ่มอีก สองพัน บาทได้ผู้จัดการแบตเตอรี่มา เหมาะมากกับผู้รับเหมาที่ไปทำงานหน้าไซต์งาน ลองจินตนาการดูเดี๋ยวว่าไปหน้าไซต์งานที่มีปลั๊กน้อยๆ ไซต์งานที่กำลังก่อสร้าง แล้วคุณต้องเอาแท่นชาร์จเครื่องมือแบบหลายๆอันไปเสียบอ่ะ มันจะวุ่นวายมากเลยอ่ะ แต่เนี่ยคุณมีแค่อันเดียวติดตั้งอยู่บนกล่อง L-Box ได้ด้วย แล้วก็เสียบสายเส้นเดียวแล้วมันบริหารจัดการได้หมดเลย เวลาเราทำงานเป็นทีมให้ทุกคน และถ้าเรามีแท่นชาร์จหลายๆตัว เราไม่รู้หรอกว่าใครเอาไปชาร์จตอนไหน เพราะมันไม่ได้บอกเป็นเป็นเป็นสถานะเม็ดๆแบบนี้อ่ะ โอเคป่ะ มันแค่บอกว่ามันกระพริบว่ามันชาร์จอยู่อะไรเงี้ย เราจะไม่รู้เลยว่าใครเอาไปเสียบก้อนไหนมันมีมากมีน้อย อย่างเงี้ยมันโชว์อยู่บนหน้าให้เราเห็นเลยว่าตัวไหนมีมากตัวไหนมีน้อย เวลาที่เราทำงานเป็นทีม คนที่มาเอาจะมาเปลี่ยนแบตจะรู้เลยว่าเขาควรจะหยิบก้อนไหน โอเคป่ะ หรือแม้แต่ว่าเราทำงานในช็อปแล้วเรามีแบตเยอะๆก็เหอะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งจำว่า เฮ้ย เราเพิ่งเสียบก้อนไหนไปเมื่อตะกี้นี้ และก้อนไหนเสียบนานแล้ววะ อะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันบอกให้เลยว่าอันไหนเต็ม อันไหนไม่เต็ม โอเคป่ะ มันง่ายกว่า แล้วมันสวยงามกว่า อยู่ในช็อปมีแค่แท่นชาร์จอันเดียว มีที่จับหิ้วไปไหนก็ได้ด้วย เออ รวมๆแล้วมันเพิ่มอีก สองพัน บาทอะแต่มัน มันจบเลย แท่นชาร์จในช็อปคุณคือจบเลย มีอันเดียว ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ครับ แล้วก็ยังไงฝากกดติดตามกด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงพัน sub เลยนะ <laughs> ทำมาจะปีแล้วไม่ถึงพัน sub เลยนะครับ แต่ว่าปัญหาคืออยู่ที่ผมเองแหละ ผมทำมันได้ไม่ดีเอง แล้วก็ทำมันได้ไม่ต่อเนื่องเองนะครับ แล้วไงก็ฝากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วย แล้วก็คนที่กด subscribe ไปแล้ว เจ็ดร้อย กว่าคนด้วย ขอบคุณมากจริงครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ